แต่ฉันว่าเครื่องใหม่มันก็ยังดีกว่าเครื่องเก่านะ นี่ ดูของฉันสิ
เออค่าเช่าบ้านนะครับเดี๋ยวขอผัดเป็น เดือนหน้าได้ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้ วินรถมอเตอร์ไซค์วิ่งไม่ได้เลยนะครับ ขอเป็นเดือนหน้าแล้วกันนะครับ
อ๋อ พ่อเธอ เป็นแค่คนขับวินมอเตอร์ไซค์ ถึงว่าล่ะ เธอใช้แค่โฟนธรรมดา
นี่แสดงว่าพ่อหนูเมื่อก่อนเนี่ย คงจะเป็นเด็กแว้นเกเรซิ่งมอไซค์ไปมาและไม่ตั้งใจเรียน โตมาก็เลยได้ขับวินมอไซค์ใช่ไหมล่ะ
แล้วคุณน้ารู้ได้ไงล่ะคะว่าพ่อหนูอ่ะไม่ได้ตั้งใจเรียน
นี่เธอกลับยังไงหรอ เดินกลับ หรือว่าให้พ่อที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์มารับอะ
อ๋อวันนี้เราให้พ่อมารับอ่ะ
อ๋อ
ทำไมพ่อยังไม่รับสายอีกเนี่ย
เอาผักบุ้ง นี่เธอยังใช้โทรศัพท์ iPhone 7 อยู่เลยเหรอ
อ๋อใช่ทำไมหรอมันก็ไม่ได้พังนะปกติดี
มันไม่พังก็จริง แต่มันเชยอะผักบุ้ง
แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีโทรศัพท์ใช้นะ
แต่ฉันว่าเครื่องใหม่มันก็ยังดีกว่าเครื่องเก่านะ นี่ ดูของฉันสิ ลื่นปรื๊ดเลย สีก็สวยด้วย
อ๋อ ของเธอนี่มัน iPhone 12เหรอ
iPhone 12 อะไรของเธอยะ เนี่ย iPhone 14 Pro 4 Starlight 1 เทราไบต์เลยนะ แต่เธอคงไม่รู้จัก1 เทราไบต์หรอกเนาะ ใช้แค่ iPhone 7
อ๋อรู้จักสิแล้วตอนเนี้ย iPhone 15มันออกแล้วนะแล้วทำไมเธอไม่ไปซื้ออ่ะถ้ารวยจริงอ่ะ
หืมนางผักบุ้ง ทำมาเป็นรู้ดี
โทรศัพท์เรามันก็เก่าจริงๆด้วย
อ้าวลูกกลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอ
ค่ะพ่อ
วันนี้อากาศร้อนจัง แล้วลูกทำอะไรอยู่นะ
อ๋อหนูก็ดูโทรศัพท์อยู่อะ พอดีเพื่อนทักหนูว่าโทรศัพท์หนูมันเก่าอะพ่อ หนูก็เลยคิดว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก มีคนโทรศัพท์มา ฮัลโหลสวัสดีครับ ค่าเช่าบ้านนะครับเดี๋ยว ขอผัดเป็น เดือนหน้าได้ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้ วินรถมอเตอร์ไซค์วิ่งไม่ได้เลยนะครับ ขอเป็นเดือนหน้าแล้วกันนะครับ ครับครับครับ ครับครับขอบคุณครับ อ่ะลูก เมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะพ่อเดี๋ยวหนูไปทำการบ้านก่อนนะคะ
แล้ววันนี้กลับกี่โมงอะลูกอะ
วันนี้เลิกเร็วค่ะแม่
เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะลูก ตั้งใจเรียนหน่อยนะลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผักบุ้ง คนนั้นพ่อเธอเหรอ
อ๋อใช่ทำไมหรอ
อ๋อ พ่อเธอ เป็นแค่คนขับวินมอเตอร์ไซค์ ถึงว่าล่ะ เธอใช้แค่โฟนธรรมดา
นี่ลูกพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่จ้ะลูก
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะแม่ หนูแค่คุยกับเพื่อนอะ พอดีว่าวันก่อนอะหนูทักเรื่องโทรศัพท์ของเขาอะค่ะ ว่าเขาใช้แค่รุ่นเก่า แต่วันนี้หนูเห็นสภาพเขาแล้ว หนูก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะ
เฮ้ย สงสารเพื่อนลูกนะโชคดีของแม่นะตอนเด็กๆแม่ตั้งใจเรียนไง จบออกมาแม่ก็มีการงานที่ดีแล้วก็ โชคดีของลูกไง และก็ทำให้ชีวิตของลูกเนี่ยดีไปด้วย
ใช่ค่ะแม่ โชคดีของหนูเลยค่ะ
นี่แสดงว่าพ่อหนูเมื่อก่อนเนี่ย คงจะเป็นเด็กแว้นเกเรซิ่งมอไซค์ไปมาและไม่ตั้งใจเรียน โตมาก็เลยได้ขับวินมอไซค์ใช่ไหมล่ะ
แล้วคุณน้ารู้ได้ไงล่ะคะว่าพ่อหนูอ่ะไม่ได้ตั้งใจเรียน แล้วคุณน้ารู้บ้างไหมล่ะคะว่าพ่อหนูอ่ะอยากเรียนหนังสือมากแต่คุณปู่คุณย่าไม่มีเงินส่งเรียนเลยทำให้พ่อหนูอ่ะจบแค่ป.6
รับสมัครคนงาน
จึงทำให้พ่อหนูไม่มีโอกาสในการหางานทำดีๆเพราะเรียนไม่จบและไม่มีความรู้มากพอที่จะทำงานดีๆเงินเดือนสูงๆพ่อหนูเลยทำได้แค่ขับวินมอเตอร์ไซค์
5 คน วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้
แต่หนูก็ภูมิใจนะคะที่พ่อหนูอะทำอาชีพสุจริตไม่ได้ดูถูกใคร
ยิ่งฟังยิ่งหดหู่ เฮ้ย ชีวิตหนูเนี่ยเหมือนละครน้ำเน่าจริงๆเลยนะ
<laughs> จริงด้วยค่ะแม่ ไปกันเลยค่ะ
ไปลูกไป
ทำไมพวกเขาต้องมองชีวิตของคนอื่นเป็นเรื่องตลกด้วยนะ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้ะมารอนานหรือยังอะลูก
ไม่เลยค่ะ
ป่ะเรากลับกันรถแม่จอดอยู่ตรงนู้นนะลูกป่ะ
แม่คะ แป๊บนึงนะคะ
ได้จ้ะ
ผักบุ้ง แล้วนี่เธอกลับยังไงหรอ เดินกลับ หรือว่าให้พ่อที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์มารับอะ
อ๋อ วันนี้เราให้พ่อมารับอ่ะ
อ๋อ
ผักบุ้งพ่อมารับแล้วลูก
คุณน้าคะหนูกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
เรากลับก่อนนะ บ๊ายบาย
ลูกทำไงดีอะ รถแม่เสียสตาร์ทหลายครั้งแล้วนะไม่ติดเลย
เอาแม่ โอ้ทำไงดีอะวันนี้หนูสอบด้วยนะคะแม่
แม่ก็โทรเร่งช่างอยู่นะเนี่ย
พ่อเดี๋ยวจอดก่อนพ่อ
มีอะไรหรือเปล่าน่า
คือ รถแม่เราเสียสตาร์ทไม่ติดเลย ไม่รู้จะได้ไปโรงเรียนทันหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งสิลูกอย่าเร่งแม่ก็โทรตามช่างอยู่นะ
แต่วันนี้สอบอะแม่
เฮ้ย
แม่ลองโทรเร่งหน่อยสิ
แม่ก็โทรอยู่นะ
งั้นเดี๋ยวไปโรงเรียนกับเราไหม
ใช่ ไปรถมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวถึง
ให้ฉันนั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ไปก่อนนะลูกให้ได้สอบก่อนเถอะอย่างอื่นค่อยว่ากัน
โอ้ยก็ได้ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
จ้ะลูก
ขึ้นมาสิ พ่อคะ หนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปอาน่าเดี๋ยวสอบไม่ทัน
เป็นไงบ้างลูกวันนี้สอบ
เอาแม่
เป็นไงบ้างลูกมาสอบทันไหมเมื่อเช้าอ่ะ
ทันเวลาพอดีเลยค่ะแม่
พ่อ
ไปลูกกลับบ้าน
พี่เดี๋ยวก่อนจ้า
มีอะไรครับ
คือว่าเมื่อเช้าอาจารย์ที่ว่ามาส่งลูกฉันให้อ่ะฉันขอบคุณมากนะพี่
อ๋อ ไม่เป็นไร ช่วยกัน
ลูกขอบคุณลุงซะสิ
ขอบคุณมากนะคะคุณลุง
พี่อีกอย่างหนึ่งนะคะฉันอยากจะขอโทษพี่นะที่ฉันกับลูกทำนิสัยไม่ดี ฉันขอโทษนะจ๊ะ
ขอโทษค่ะ
หนูนะขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ผักบุ้ง ฉันขอโทษเธอด้วยนะที่เคยพูดอะไรไม่ดีใส่เธออะ
อ๋อไม่เป็นไร งั้นเรากลับบ้านก่อนนะอาน่าบ๊ายบาย
ขับรถดีๆนะ
จ้า
ขับรถดีๆนะจ๊ะพี่
อ๋อพ่อเธอขับแค่วินมอเตอร์ไซค์อะไร
แล้วทำไมคุณนาพูดแบบนี้ล่ะพ่อหนูไม่ได้ตั้งใจเรียนนะ
เอ้า พ่อหนูไม่ได้ตั้งใจเรียนนะพูดตรงออกมาแล้ว
พ่อหนูไม่ได้ตั้งใจเรียนนะ ก็คุณน้าพูดความจริงทำไม
อืม
คุณนา
พ่อกลับบ้านไปจัดการลูกก่อน
อืม
ทำไมคุณน้าพูดแบบนี้ล่ะคะพ่อหนูอ่ะไม่ได้ตั้งใจเรียน <laughs>
คุณน้ารู้ได้ไง
น้ารู้ได้ไงว่าพ่อ
ว่าพ่อหนูไม่ตั้งใจเรียน
พ่อหนูไม่ตั้งใจเรียน
แล้วคุณน้ารู้ได้ไงล่ะคะว่าพ่อหนูอ่ะไม่ได้ตั้งใจเรียน อีกแล้ว
เราหัวเราะได้แล้ว
ได้เร็วแค่นี้ได้เร็ว
ได้แล้วเหรอ อะไรนะคุณน้าหรือว่าไม่ได้ตั้งใจเรียน
ผักบุ้งฉันขอโทษเธอด้วยนะฮะ